ส่วนตัว ส่วนเติม ผู้ล้มเหลว ขาดความเคารพศรัทธาในตน อยากให้คนอื่นยอมรับตน จึงสาละวนกับการปั้นตนให้เด่นดัง และหาคนมายอมรับ สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปเพียงเพื่อความนิยมอันเป็นมายา ผู้ประสบความสำเร็จมั่นใจในตนเอง ชอบอยู่อย่างเรียบง่ายเป็นส่วนตัว ความอ่อนโยนของเขาเป็นที่ประทับใจคนรอบข้าง นำมาซึ่งคุณค่าต่อเนื่องมากมายในชีวิต ผู้บริสุทธิ์หลุดพ้น มั่นใจในอนัตตา เบิกบานอยู่กับธรรมชาติอันไร้ขอบเขต ด้วยจิตใจอันไพศาล และหยั่งลงสู่ความหลุดพ้นอันสงบสุข